ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ อี พี เก้า คลิปนี้ก็จะมาสร้างลานกางเต็นท์กันนะคะ ปกติที่พักที่ ChertarnHomestay เนี่ยเขาจะมีกางเต็นท์กันอยู่แล้วนะ ซึ่งเต็นท์เก่าเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าสภาพเต็นท์ที่มีอยู่อ่ะมันมีบางจุดที่ขาดปุ่นไม่สบายใจก็เลยเปลี่ยนเซตใหม่ทั้งหมดแบบนี้เลยนะอ่ะพูดแล้วก็วันนี้คงอีกยาวไกลนะคะ เริ่มเลยดีกว่าทุกคน แม่แรงใหญ่ในวันนี้ก็คือทั้งสองคนนี้เลยนะ หมวยกาล่านะคะ คือถ้าไม่มีทั้งสองคนเนี้ยปุ่นตายแน่ๆเลยนะ เพราะน้องทั้งสองคนคือทำกันเก่งมาก เรานี่ไปช่วยนี่เหมือนแบบไปทำให้เขาช้าลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ก็อยากช่วยนะ คืออยากมีส่วนร่วมบ้างนะ เพราะรู้สึกว่ามันสนุกดีนะงานอะไรแบบเนี้ย แต่จะบอกว่าทุลักทุเลมากจ้ะแม่ <laughs> กว่าจะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างนะ เดี๋ยวหักเดี๋ยวงอเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะสุดท้ายก็เป็นรูปเป็นร่างจนได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่มานั่งคิดไปคิดมาเฮ้ยมุมนี้มันไม่ดีอ่ะก็ย้ายมุมกันไปอีกจ้ากว่าจะได้หนึ่งเต็นท์นี่คือเสียเวลาไปเยอะพอสมควรเลยนะ ก็อันนี้คือกางเสร็จแล้วด้วยนะทุกคน แต่สุดท้ายก็ต้องย้ายมุมย้ายโซนกันใหม่นะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเต็นท์นะคะ ที่เราสร้างกันขึ้นมานะก็ทั้งหมดจะมีทั้งหมดสามเต็นท์นะคะ และทุกหลังเนี่ยจะหันหน้าออกลำธารหมด ก็คืออยากให้ลูกค้าสัมผัสความเป็น private ไม่ต้องหันหน้าชนกันนะ แล้วก็ได้ feel แบบว่านอนฟังเสียงน้ำไหลที่ปลายเท้าอะไรแบบนี้เลย หลังจากกางเต็นท์เสร็จนะ ก็จะต้องเอาอุปกรณ์จำเป็นต่างๆ เตรียมไว้ให้ลูกค้าให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงหมอนผ้าห่มนะ แล้วก็พวกผ้าขนหนู แล้วก็พวกแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นเช่นไฟพัดลมนะอ่าว่าแล้วก็มี ซี อี โอ มาตรวจงานนะคะ ว่าเอ๊ะเรียบร้อยไหมเธอ การกางเต็นท์เนี่ยถูกใจฉันไหม นี่ตรวจงานแบบจริงจังเลยนะคะ ปรากฏว่าคุณหนูเขาถูกใจนะคะ ก็คือให้ผ่านนะสำหรับการกางเต็นท์จุดนี้นะคะ ไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ แต่แดมนี่จ้าจะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน อันนี้ยังไม่เสร็จดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบพัดลม แล้วก็มีตัวแบบหลายอย่างอยู่ข้างในนะคะ ให้ลูกค้าแบบพร้อมเลยนะ แล้วก็จะมีไฟด้านนอกให้ลูกค้าด้วย แล้วก็จะมีตัวเก้าอี้แคมปิ้งให้ลูกค้านั่งชิลด้านนอกด้วยนะ คือบอกเลยนะ ปุ่นอะอยากลองแคมปิ้งดูสักครั้ง เห็นเต็นท์แบบนี้แล้วคือแบบอยากนอนมากๆทุกคน เพราะปุ่นรู้สึกว่ามันพร้อมครบอยู่ในเต็นท์นี้เลยอะ แล้วก็ที่สำคัญมันแบบใกล้ชิดติดธรรมชาติจริงๆ บรรยากาศโคตรดีอะทุกคน แล้วยิ่งช่วงนี้นะ จะบอกเลยว่าที่เฌอธารปางไฮเทพเสด็จเนี่ย น้ำใสไหลเย็นแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วกลางคืนคือหนาว นี่ยังคิดว่าลูกค้าเนี่ยถ้านอนเต็นท์กลางคืนต้องหนาวแน่ๆ เพราะอากาศเย็นมากค่ะช่วงนี้ มาดูบรรยากาศโดยรวมของลานกางเต็นท์กันค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ไม่แพ้โซนบ้านพักเลย
침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossoming yeah. 향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리는 꽃 같아.
다 보고 싶지 않는데 말하고 싶지 행복한데.
และแล้วงานในวันนี้กางเต็นท์ทั้งหมดสามเต็นท์ก็เสร็จจนได้จ้า นี่ถ้าไม่ได้หมวยกะลานี่ตายแน่นอนเลยนะคะ นี่ขนาดไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรมากยังรู้สึกว่ามันเหนื่อยเลยนะ แต่สนุกมากๆเลยทุกคน ก็ในวันที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ ลูกค้าจะเข้าพักเต็มพื้นที่เลยนะ ทั้งในส่วนของบ้านพักแล้วก็เต็นท์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมเต็นท์ไว้ให้พร้อมรอต้อนรับลูกค้านะ ในช่วงวันพวกนี้ก็อาจจะยุ่งๆหน่อยนะ แต่ปุ่นจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนกันนะคะ ว่าลูกค้าเข้าพักแล้วเป็นยังไงบ้าง ดูดิบรรยากาศในเต็นท์คือน่านอนมาก มันแบบใกล้ชิดติดธรรมชาติแบบรู้สึกฮิวใจธรรมชาติบำบัดสุดๆเลยนะ ใครเป็นสายแคมปิ้งชอบนอนติดลำธารติดธรรมชาติแนะนำลองมาพักที่เฌอธารดูนะคะ เพราะเรามีเต็นท์ให้บริการแล้วก็บ้านพักให้บริการด้วยนะ เสร็จงานแล้วปุ่นก็มานั่งพักตรงมุมโปรดตรงนี้เลยทุกคนบอกเลยปุ่นชอบมุมนี้มากๆนะ เป็นมุมพักผ่อนที่ดีสุดๆเลยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนอีกเนี่ยก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ